มาเอาม่วงแล้วเอามาเนี่ย มา มาม่วงนะเก็บม่วงมาให้นะกินได้ไหม มะม่วงก็ เม็ดเยอะก็เนื้อ
อะไรม่วงกะล่อน
ไม่ใช่มะม่วง ม่วงไอ้นี่ม่วงเบา
อ๋อมะม่วงที่เขากินอย่างนั้นนะเลย
ทำน้ำจิ้มมันอะมันสุกแล้วไม่มีใครกิน
เออ
ไม่จะเอาดิบมาให้แล้วกลัวไม่กินอีก
เอาหยิบเอาลูก ขับก่อนดิ
หนักจริงๆ
ถ้าหนักจริงๆเธอป้าป้ายายพาไป มา
ลักไก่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 
ไม่เห็นหรอก โอ้โห เอาไว้ใหม่สิเมื่อกี้ไม่เห็นเออต้องอย่างนี้ล่อๆอย่างนี้ ทำอะไรล่ะนะ
รถพักไว้
เอาใหม่เอาใหม่ครับใหม่ก่อน
อันนี้มันหนักนะ
เอาเอาอะไรก็หนัก อะไรก็จะไม่ไหวสักอย่างเลย กินไหวไหมเนี่ย ดูกางเกงที่เฮี้ยนหมดแล้วนะ เป็นไอ้เฮี้ยนเลย
อ่าอ่า
ฮะทำไมมันล่อจังวะคนอะไรล่อจังวะ ฮะ คนอะไรล่อจังเลยวะ
เลือดออกเลย
แกยังไม่มาก็แล้วไป นึกว่าแกมาแล้ว ตกลงว่าถ้าผ้าก็ต้องเข้ากรุงเทพ
ก็ยังไม่รู้ก็ก็ยังไม่เห็นไหนนั้นนี่ ถามไอ้นี่นี่มันก็ยังไงก็ไม่รู้พูด
อืม เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กอยู่ก็อยู่นี่แหละเหรอลูกไอ้มัดนะ
อยู่ ลูกมัดอยู่นี่
อืม
น้ำเยอะละน้ำจะท่วมละ
น้ำจะท่วมละ อ่ะ ไม่หมด โอ้โห
น้ำอะไรแตกครับ
ผักดองอ่ะอ่ะเอาไหมผักดองอ่ะ
อะไรเขาตอกเลย
ดอกกุ้มผักเสี้ยนรวม
โอ้ หยิบมาลูก
น้ำหกหมดเลยเอาน้ำมันไหม
คือ ไปเจาะรูมันทิ้งสนามมันแล้วนะ
น้ำมันอร่อยเด้
แล้วเอามาให้เขาอย่างนี้กินอย่างนี้กินได้ เค็มนะลูกนะ
มันเค็มนะเอาเอาตะไคร้แดงมันเปลือกไอ้ข้างนอกมันเค็ม
รสชาติแปลก
รสชาติแปลกๆมันไม่ใช่ไข่ต้ม
กินแปลก
นะ
ไก่กินมาเปียกไอ้นี่ไงลูก
กินผักดองมันก็กิน
เอาบอกให้แม่มาเอาเขาออกไป เร็ว
มันไข่เค็มนะมันไม่ใช่ไข่ต้มไอ้
น้ำผักดองมันทุกใจนะ
มันกินแปลกๆว่ะ นี่ต้นอะไร
ผักอะไรของเขาไม่รู้ผักชาติ
ก็เหมือนผักชีจริงๆอะเนาะ เออ
ไม่รู้เรื่องรู้ราว
กินจะเป็นยังไงเนี่ย
ลองดิ ลองเอาไปสักกำสิลองกินดูสิ
โอ้ยไปทำอะไรกินล่ะกินไม่เป็น
อร่อยไหม ฮะ
จะใส่อะไรเขา
จิ้มพริกจิ้มพริกกินช่องนะ
จะบ้าหรือผักอันนี้ไปต้มได้ยังไง
ฮะ
ผักอันนี้เคยต้ม
ก็ไส้แกงไส้อะไรนะไส้อ่อม
ไม่ ไม่เคยกินนะไม่เคยเห็นทำเนี่ย นึกว่าต้นผักชี
ก็ตอนนั้นลูกเต้ามันเอาไปมันจิ้มก็ไปทำกิน
อืม
เฮ้
กินยังไงวะ
เฮ้
มันกินยังไงของมัน
ไม่เห็นมีกินมีไออะไรเลย
มันมีอยู่มันกินยังไงก็ไม่รู้ มันไม่ใช่กิน
ไม่ว่าเวลาไส้เขาไอ้นั่นเข้าไปไส้กับข้าว
มันกินอะไร ไม่ได้มัดทุ่มมายางรถคุย กินอะไรนะ กินนมแล้วไปเจาะกินแต่ไส้มันเนื้อนมก็ร่วงหมดอะสิ โอ้กินอย่างนี้ที่ร่างแม่มาให้แล้วเปลือง ไม่กินไปหมดเลยล่ะ
ไส้มันอร่อย
ก็กินมันรวมไปเลยมันจะได้อร่อยด้วยกัน เออ ไปเล่นเจาะงั้นขนมปังก็หกหมดอะสิ อืมอร่อยไหมล่ะลินรวมกันนะ อืมยักคิ้ว ดูเรื่อง กินอย่างนี้ไม่มาให้กินอีกแล้วกินเปลือง อืม อะไรอ่ะ จะทำอะไรรดน้ำ
โอ้มันร้อนกินไม่ดีเลย
หืม
กินไม่ได้ใช่หรอกลูก กินขนมนี่แหละเอ้า